ตอนที่116ต่อรองราคา นางหลินเอ่ยออกมาจากใจจริง แต่น่าเสียดายที่มิมีผู้ใดเชื่อแม้แต่คนเดียว ผู้ใดใช้ให้นางหลินเอาแต่หาเรื่องไปวันๆจนทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านขยาด หลังจากที่เอ่ยออกมายาวเหยียด นางหลินก็เอ่ยต่ออีกว่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมาตระกูลหลินมิได้ร่ำรวยอันใดการเลี้ยงดูบุตรหลานมิใช่เรื่องง่ายหากเลี้ยงหลินรวนอีกคนยิ่งยากขึ้นไปอีกในตอนที่นางมายังบ้านของพวกเรานางอายุเพียงแค่ 3-4 ขวบเท่านั้นตระกูลหลินเลี้ยงดูนางมาหวังว่านางจะขยับขยายตระกูลออกไปได้ในอนาคต ทว่าบัดนี้หัวใจของนางมิได้อยู่ที่ตระกูลหลินแล้วถึงได้ออกปากขอยกเลิกสัญญามั่นหมายข้ามิได้อยากบังคับใจผู้ใดตระกูลหลินเลี้ยงดูนางมา10 ปีมิอาจให้เสียเปล่าได้หลังจากที่ยกเลิกสัญญามั่นหมายไปสำหรับลูกหลานตระกูลหลินของข้าแล้วย่อมได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอาหารหลานชายของข้าเพราะเรื่องนี้เขาอาจจะมีปัญหาในการหาเมียในอนาคตก็เป็นได้ ดังนั้นข้าจึงมีเรื่องขอร้องหากหลินหรวนต้องการยกเลิกสัญญามั่นหมายนางก็จำเป็นต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่าชดเชยสำหรับตระกูลหลินและอาหารที่ต้องเสียชื่อเสียงรวมทั้งเป็นค่าเลี้ยงดูนางในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วย คำขอของข้าล้วนมีเหตุมีผลหากนางตกลงข้าจะยกเลิกสัญญามั่นหมายให้ตามที่นางต้องการแต่หากนางมิตกลงก็ถือเสียว่าเรื่องนี้มิเคยเกิดขึ้นท่านหัวหน้าตระกูลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมิเคยมีว่าที่เจ้าสาวคนใดเอ่ยถึงเรื่องการยกเลิกสัญญามั่นหมายทว่าข้าใจอ่อนมิอยากบีบบังคับนาง ทว่าท้ายที่สุดข้าก็จำต้องคิดถึงลูกหลานและตระกูลหลินของข้าด้วยเช่นกันหากข้ามิให้นางชดใช้เหล่าว่าที่เจ้าสาวของบ้านอื่นๆจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้หากเป็นเช่นนั้นจะทำเยี่ยงไรผู้ใดจะยอมเลี้ยงบุตรสาวบ้านอื่นโดยมิหวังสิ่งตอบแทนกัน คำเอ่ยของนางหลินสะท้อนเข้าไปในจิตใจของพวกชาวบ้าน ในทุกวันนี้การมีว่าที่เจ้าสาวในบ้านมิใช่เรื่องแปลกบางครอบครัวที่ฐานะยากจนจะใช้ช่วงเวลาที่บุตรชายยังเยาว์วัยหาครอบครัวที่ยากจนกว่าเล็กน้อยขอเด็กสาวมาเลี้ยงดูที่บ้าน 1เพื่อช่วยงานบ้าน2เพื่อป้องกันปัญหาบุตรชายหาเมียมิได้เพราะครอบครัวยากจนว่าที่เจ้าสาวที่ถูกรับมาเลี้ยงเมื่ออยู่ในบ้านของว่าที่สามีพวกนางจะมีข้าวปลาอาหารกินทุกมื้อ ดังนั้นคำเอ่ยในตอนท้ายของนางหลินทำให้ชาวบ้านบางครอบครัวที่มีว่าที่เจ้าสาวรอแต่งงานเกิดความคิดนี้ขึ้นมา หากนางสตรีแพทยาที่ตนเลี้ยงไว้ที่บ้านโวยวายยกเลิกสัญญามั่นหมายแบบหลินหรวนขึ้นมา เมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาจะมิหมดเนื้อหมดตัวเลยหรือ ดังนั้นจึงมีชาวบ้าน2-3คนยืนขึ้นแล้วออกตัวช่วยนางหลิน ที่แม่หลินจงเอ่ยก็ถูกนางเลี้ยงดูเด็กคนนี้มาตั้งแต่แรกเพราะต้องการให้นางขยับขยายตระกูลมิง่ายเลยกว่าจะเลี้ยงได้จนเติบใหญ่ถึงเพียงนี้ทว่านางกลับปีกกล้าขาแข็งคิดจะโบยบินออกไปแต่อยากจะไปก็สามารถไปได้เลยหรือมิว่ายิ่งไรนางก็ต้องจ่ายเงินชดเชย ถูกต้องหากมินำเงินออกมาก็อย่าได้คิดที่จะยกเลิกสัญญามั่นหมาย ชาวบ้านคนอื่นๆเมื่อได้ยินดังนั้นจึงค่อยๆคล้อยตาม ที่ผ่านมาพวกเขาถูกหลินหรวนทำให้ตกใจกลัวทว่าวันนี้หลินหรวนทั้งกำลังสร้างบ้านทั้งซื้อสาวใช้พวกเขาจะมิมีความในใจได้เยี่ยงไร บัดนี้เมื่อได้เห็นหลินหรวนเป็นทุกข์พวกเขาต่างก็รู้สึกมีความสุขมากยิ่งนัก นางหลินที่เริ่มได้ใจพ่นลมหายใจออกมา ว่าที่เจ้าสาวหากเอ่ยให้รื่นหูก็คือภรรยาหากเอ่ยให้หยาบคายหน่อยก็คงเป็นคนที่เลี้ยงดูไว้ในบ้านเพื่อออกลูกและดูแลรับใช้ผู้เฒ่าผู้แก่มิได้ดีไปกว่าบ่าวไพร่เลยสักนิดหากต้องการคืนอิสรภาพให้ตนเองก็จำต้องนำเงินมาไถ่ตนเองออกไป หัวหน้าตระกูลจ้องมองนางหลินด้วยสายตามิพอใจคำเอ่ยของนางหยาบคายเกินไปแล้ว จากนั้นเขาก็เหลือบมองไปยังหลินรวนเจ้ายอมรับข้อเสนอของท่านย่าของเจ้าหรือไม่ อาหรวนเจ้าอย่าหาว่าข้าลำเอียงเลยนะแต่ความจริงมันก็เป็นเช่นนี้ตระกูลหลินเต็มใจเลี้ยงดูเจ้ามาตั้งแต่แรกเพราะพวกเขาวาดหวังให้เจ้าเป็นภรรยาของอาหารในอนาคตหากวันนี้เจ้ามิยินยอมก็เป็นธรรมดาที่ต้องจ่ายเงินแทนถือว่าเป็นการตอบแทนที่พวกเขาเลี้ยงดูเจ้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลินหรวนพยักหน้ารับข้ายอมรับเหตุใดจะมิยอมเล่าถ้าหากต้องใช้เงินเพื่อแลกให้ข้าเป็นอิสรภาพได้ข้ามิมีเหตุผลอันใดที่จะไม่ตกลงท่านย่าเสนอมาสิท่านอยากได้เงินเท่าใด นางหลินตื่นเต้นจนแทบบ้า บัดนี้ลูกคิดในใจของนางดีดขึ้นลงอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งว่ากันว่าต้องใช้เงิน 30-40 ตำลึงแล้วนางยังซื้อสาวใช้มาอีกอย่างน้อยมิต่ำกว่า 3-5 ตำลึง บัดนี้ที่นางตกลงยอมให้เงินง่ายๆเช่นนี้แสดงว่านางเด็กสารเลวนั่นมีเงินอยู่ในมือมิน้อย เช่นนั้นต้องเรียกราคาสูงๆเข้าไว้จะเป็นการดีที่สุดหากเอาเงินมาจากมือของนางได้ทั้งหมด นางหลินคิดแล้วคิดอีกคำนวณแล้วคำนวณอีกท้ายที่สุดก็ยื่นมือออกมาแล้วชู2 นิ้วขึ้น200 ตำลึงหากขาดไปเพียง1 ตำลึงข้ามิตกลงเป็นแน่ เหล่าชาวบ้านต่างก็พากันสูดหายใจเข้าลึก200 ตำลึงนางหลินอยากได้เงินจนบ้าไปแล้วสินะ หากนับรวมสมบัติของชาวบ้านทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ในตอนนี้มีถึง100 ตำลึงเสียด้วยซ้ำนางหลินมิสนใจคำเอ่ยเหล่านั้นนางจงใจตั้งราคาให้สูงเข้าไว้ นางเชื่อว่าหลินหรวนต้องมีเงินอยู่ในมือมิน้อยเป็นแน่จากสถานการณ์ของหลินหรวนตอนนี้หากนางอยากจะควบคุมหลินหรวนในอนาคตคงมิใช่เรื่องง่าย เช่นนั้นก็ใช้เรื่องสัญญามั่นหมายมากอบโกยเงินจากมือนางให้ได้มากที่สุด200 ตำลึงเพียงพอที่จะทำให้นางสุขสบายไปชั่วชีวิต ส่วนหลินหรวนจะมีหรือมิมีนั้นก็มิเกี่ยวอันใดกับนางแล้วตราบใดที่หลินหรวนคิดจะยกเลิกสัญญามั่นหมายนางก็ต้องหาวิธีนำเงินมาไถ่ตนเองให้ได้ หลินหรวนเผยรอยยิ้มออกมานางมิได้ขาดเงินเพียงแต่นางมิอยากยกเงินของตนเองให้นางหลินง่ายๆเช่นนั้น ถ้าหากนางหยิบเงิน200 ตำลึงออกมาหลังจากนางตัดความสัมพันธ์กับตระกูลหลินแล้วเกรงว่านางหลินคงจะคิดหาวิธีมาพัวพันกับนางอีกครา แต่เป็นเพราะภูเขาเฉินอูบัดนี้นางจึงมิมีแผนการที่จะออกจากหมู่บ้านตระกูลหลินและในตอนนี้นางยังมิสามารถทิ้งหลินซิ่วกับหลินหันไปได้ ดังนั้นแม้ว่านางจะมีวิธีให้เงินนางหลินไปก่อนแล้วค่อยแย่งคืนมาทีหลังแต่นางก็มิอยากใช้มัน เพราะแบบนั้นจะทำให้เกิดปัญหามิจบมิสิ้น หลินหรวนเอื้อมมือไปเกลี่ยปอยผมแล้วเอ่ยออกมาว่าท่านย่าในเมื่อท่านรังแกข้าเช่นนี้ก็ถือเสียว่าข้ามิเคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ก็แล้วกัน เมื่อกล่าวจบหลินหรวนจึงกวาดสายตาไปหยุดอยู่ที่ร่างของหลินเซียงเอ๋อ น้าเล็กคราวหน้าท่านก็ระวังตัวเอาไว้ให้ดีล่ะ เมื่อหลินเซียงเอ๋อถูกหลินหรวนมองเช่นนั้นก็หนาวสั่นไปทั้งร่าว นางตกใจกลัวจนก้าวถอยหลังไป 2-3 ก้าวก่อนจะเขย่าแขนเสื้อของนางหลิน ท่านแม่ข้ากลัว เมื่อนางหลินเห็นหลินหรวนมิยอมให้เงินทั้งยังหันหลังเดินจากไปก็ตื่นตกใจมิน้อย หลินเซียงเอ๋อเห็นว่านางหลินนิ่งเงียบไป จึงรีบตะโกนออกมาว่าหลินหรวนเจ้าหยุดประเดี๋ยวนี้นะ150ตำลึง หลินหรวนมิยอมหยุดฝีเท้านางยังคงเดินหน้าต่อไป100ตำลึง หลินหรวนก้าวขาเดินเร็วขึ้น หลินเซียงเอ๋อรีบวิ่งตามออกมา50ตำลึงน้อยกว่านี้มิได้แล้ว หลินรวนหยุดฝีเท้าลง20ตำลึงหากตกลงพวกเราจะทำสัญญาแล้วลงนามทันทีหากมิตกลงก็หยุดเสียอาเล็กข้าขอแนะนำว่าอย่าคิดตื้นเขินให้มันมากนักคิดถึงอนาคตอันสดใสของตนเองให้ดีหากในอนาคตอยากเป็นฮูหยินผู้สูงศักดิ์ก็อย่าได้ทำลายมันด้วยเงิน50ตำลึงนี่เลย เมื่อเอ่ยจบหลินรวนจึงเดินหน้าต่อไป เมื่อหลินเซียงเอ๋อเห็นว่านางกำลังจะออกจากลานบ้านไป จึงรีบตะโกนเสียงดังว่าตกลง20ตำลึงข้ารับปากเจ้า เซียงเอ๋อ นางหลินร้อนรนขึ้นมาทันใด จาก200ตำลึงต่อเหลือ20ตำลึงความแตกต่างช่างมากมายจนนางหลินรับมิไหว